สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนช่องแฟนเพจ ช่องน้องเมยชาแนล มื้อนี้มีโอกาส ได้มายาม คุณน้า บัวใหญ่ สิมาสอบมาถามเพิ่นสิอยากมาถามเพิ่นอยากจะมาสัมภาษณ์เพิ่นว่า
อันนี้ก็บอกเลยนี่
<coughs> เอาไว้หั่นละสร้างมันเถอะ
<laughs>
<laughs> เอา
เออ สวัสดีจ้า
ค่ะหวัดดีจ้า
จ้า <laughs> โอ้ย
คุณน้า บัวใหญ่ชื่อว่าจังไดเกาะ
จ้าเสื้อบัวใหญ่ พิกัดก็อยู่ หมู่16แต่ว่าพื้นที่อยู่หมู่3
อยู่บ้านใดจ้ะ
แล้วอยู่บ้าน ดงเจริญ
อยู่บ้านดงเจริญ
จ้า
อยู่บ้านดงเจริญแต่ว่าหม่องที่เฮามาเฮ็ด
พื้นที่หมู่ 3
พื้นที่หม่องเกษตรอิหยังนี่ ก็คืออยู่ พื้นที่หมู่3แม่นบ่จ้ะ
แม่นหมู่3จ้ะ
อยู่บ้านนี่เฮ็ดอิหยังแหน่ค่ะ
ก็ หาปูหาปลาเลี้ยงหอกเลี้ยงหอยนี่ล่ะจ้า
มีอาชีพหาปูหาปลาทำมาหากินอยู่กับผู้ใดจ้ะ
จ้า ทำ โอ้ยอย่าเฮ็ดให้วงสั้นอยู่กับลูกสาวสองคนจ้าลูกสาวก็6 ป
อยู่กับลูกสาว
ี จ้ะอยู่ลงมาแม่ลูกลงมา
อยู่กับลูกสาวสองคน
จ้าลูกสาวก็น้อยๆนี่ล่ะโรงเรียนก็บ่ได้เข้าหยุด
โรงเรียนก็บ่ได้เข้าโควิดเนาะ
จ้า หาปูหาปลามากะเห็นบักหอยก็เอามาเลี้ยงมาปล่อยนี่ล่ะ
เห็นบักหอยก็มาเลี้ยงมาปล่อย
หอยเสรีหอยโข ม
หอยเชอรี่หอยขม
เอามาถิ่มไว้แล้วก็โอ้ยเห็นลูกมันก็คือดีใจคืออยากเลี้ยงบาดนี้เห็นลูกมาเกิดขึ้นมาก็ หามาเลี้ยงกันนะแบบว่าเลย เฮ็ดฟาร์มเฮ็ดหยังนี่ล่ะจ้า
ใส่มีอิหยังแหน่มาพาไปเบิ่งดู
จ้าจ้านี่เห็นบ่บ่อแรกมาเบิ่งบ่อแรกดู
มาเบิ่งบ่อแรกมาเบิ่งบ่อแรก
พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งบ่อแรกเริ่มต้นด้วยเนี่ยพี่น้องเนี่ยเห็นบ่เนี่ยมาถิ่มไว้ซื่อๆเห็นลูกเขาเนี่ยเห็นบ่เห็นลูกเขาเห็นบ่
เริ่มต้น ไปเอามาจากจั่งใดซื้ออยู่บ่
บ่ได้ซื้อจ้าหอยเชอรี่ธรรมชาตินี่
โอ
ไป้หาปลาหาหยังเห็น เก่าหน่วยมันมาเทละศีรษะหาหน่วยมาถิ่มลงไว้ก็เห็นเขาเกิดขึ้นอุ้ยตายเห็นเขาเกิดขึ้นก็เลย คิดความคิดอยากเลี้ยง เลยเลี้ยงก็มาถิ่มไว้ก็เลยเห็นผลของเขานี่ นี่ละเดือนหนึ่งเด้อเนี่ย
เดือนหนึ่งเขาสิใหญ่ส่ำนี้
หอยเดือนหนึ่งเขาสิใหญ่ซ้ำนี่เห็นบ่นี่
อันนี้เป็นหอยเชอรี่แม่นบ่จ้ะ
จ้าหอยเชอรี่ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
หอยนี่ธรรมชาตินี่
บ่ได้ซื้อเฮาเก็บมาเฮาไปยกปูยกปลาเฮาเก็บมา
จ้า แมน
ทีละเล็กทีละน้อยมาเฮ็ดเบิ่งแล้วคือทรงว่ามันสิไปได้ดี
ทีละเล็กทีละหน่อย ซื้อทรงเห็น
ก็เลยขยายออกแม่นบ่ค่ะ
จ้าจ้าจ้า ซื้อทรงสิเห็น เขาท่า
ไปมีหยังแด่พาไปเบิ่งดูพาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งดู
นี่นะ ก็มี ตามภาษา นี่แหนแดงก็เลี้ยงใส่กะละมังนี่ละจ้านี่
อืม
แหนแดงเขาก็เลี้ยงใส่กะละมัง ก็
แหนแดงนี่เฮามาแต่ไสนี่
สั่งมาจ้ะในเพจใน YouTube นี่ละจ้ะ
สั่งมาในเพจใน YouTube
จ้าโลละ100
คิดจั่งใดค่อยอยากเลี้ยงแหนแดง
เห็นหอยออกลูก
โอ
เห็นหอ้ยออกลูกบาทนี่ก็เลย หาให้เขามาเขาบอกว่าขยายหลายๆก็เลยเอามาลองเบิง ใส่กะละมังลองเบิง
เห็นหอยออกลูก คือว่าแหนแดงนี่
จ้า
มันเป็นพืชที่ว่าหอยกินปลากินไปจั่งซี้บ่
จ้า แม่นจ้า
โอ
ก็เลยเอามาเลี้ยงเบิงก็เลยใส่
้
คันเขาสิงามขึ้นมากับไปเขากินอยู่บ่เซาละจ้ะ
โอ้ <laughs>
<laughs> เออ นี่หอย นี่มาเบิ่งนี่เห็นบ่นี่หอยอันนี้สีทองนี่สีทองลูกน้อยๆเขากำลัง
อืม
เพาะนี่เห็นบ่เห็นบ่เขาน้อยๆพันธุ์สีทองน้อยๆเขากำลังเสียน้นั่นอีกนี่ยังบ่ทันได้นั่นอยู่
พันธุ์สีทอง โอ ลูกหอย
จ้ะลูกหอย
อันนี้ได้จักมื้อแล้วค่ะนี่ ลูกหอยนี่นะ
ลูกหอยนี่ยังบ่ทันได้พอเดือนเลยจ้ะ
อื
ยังอยู่ 10แต่ที่เอามาลงนี่ประมาณวันที่
ม
เท่าไหร่ พร้อมสินั่นแหละทอเม็ด ไปเช็คหัวไม่ขีดแล้วจ้ะ
ซื้อพันธุ์มาแม่นบ่
บ่จ้ะบ่ได้ซื้อจ้ะ
เอาบ่
อันนี้บ่ได้ซื้อ ซื้อแต่หน่วยซื้อหน่วยมันมาแล้วเขามาไข่ละจ้ะแล้วก็เลยมาเพาะเองจ้ะ
โอ้
ซื้อหน่วยมันมาหน่วยละ10 บาท
มาเบิ่งทางพี่ดูบัดนี้
พี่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 เห็นบ่เบิ่งเสียวออกไปไว้เสียดาย
เราก็เฮ็ดไป เอา ติดมือมาเราก็เสียดาย
<laughs> ติดมือมาเราก็เสียดาย
<laughs> พี่น้องเอ้ย
ของเขาแพงชีวิตบ้านๆเด้อ
ชีวิตบ้านๆของไทเฮาเนาะ เฮ็ดไปตามธรรมชาติคิดว่าแนวใดมันสิดีก็เฮ็ดไปนั่น
ยากยากจน นี่ละ จ้ะ
แหนแดงเราก็เพาะไว้ตาม
ปุ่นกะละมัง
ภาชนะใส่แบบนี้ก็ได้
ใส่หยังก็ใส่เบิด
เฮาเลี้ยงจั่งใดเฮาก็เลี้ยงได้เนาะนี่
นี่แน่แดงจ้ะนี่
อืม
นี่ได้7-8มื้อจ้ะ
7-8 มื้อมัน
หลังจากได้ขยายออกไปแล้ว
โอ้ งามขนาดนี้ตัวนี้เนาะ
แล้วได้เอาไว้ได้
อื
7-8มื้อนึงจ้ะเนี่ยนี่
ม
เพราะว่าเอาไปใส่อ่างนึงเพราะว่าได้แค่นี้7-8มื้อเลยก็เอาออกไป
โอ้
เขาซื้อมา2 กิโล แล้วก็สาวให้กินแน่ใหญ่ขึ้นมาแน่เขาก็สาวให้กิน
แสดงว่าเขาใหญ่เต็มที่แล้วแม่นบ่นี่
เนี่ยบ่ยังบ่เต็มที่จ้ะเพราะว่าเขาจะใหญ่กว่านี้อีก
โอ้ ดอกเขาจะใหญ่กว่านี้อีกแม่นบ่
จ้ะดอกเขาจะใหญ่กว่านี้งามกว่านี้อีก
อืม
อันนี้มันเอาให้กินดู นี่ หอยนี่นี่ก็เดือนจ้ะนี่เดือนหน่วยเขาใหญ่เขาก็ใหญ่
ได้เดือนหน่วยใหญ่ส่ำนี้
จ้ะหน่วยเขาใหญ่เขาก็ใหญ่นี่
โอ้ นี่ล่ะก็คือพืช
นี่ล่ะ
อาหารที่เขากินก็คือแหนแดงนี่ล่ะบ่จ้ะ
จ้ะ แหนแดงผักผงชูรสแล้วก็ใบตำลึงส่วนมากจะเป็นผงชูรสกับใบตำลึงนะจ้ะเขาจะกินดีที่สุด
โอ้ ให้หัวอาหารบ่นี่
ว่าอาหารนี่ โดนค่อยให้เพราะว่าอาหารให้หลายกะน้ำสิเน่า
โอ้ ให้หลายน้ำเฮาสิบ่สะอาด
แม่น นี่น้ำใส เลี้ยงหอยน้ำใสนะจ้า นี่ เห็นบ่ หน่วยเขาใหญ่เขาก็ใหญ่
โอ้ เขาสิกินแบบนี้ เขาสิแทะกินจังซี่เนาะ
จะแม่นน่ะหน่วยเขาใหญ่เขาก็สิใหญ่นี่หอยบ่ทอกัน
จ้ะ
นี่เดือน
เฮาไปเบิ่งทางนั้นดู คือทรงดอกสีชมพู คือทรงอันเป็นไข่สีชมพูแท้พุ่น
ใช่ค่ะหอยธรรมชาติอันนี้หอยขมนี่จ้ะหอยขมแต่ว่าก็บ่หลาย
อันนี้หอยจุบหรือว่าหอยขมหอยจูบเฮา
หอยจุบหอยขม จ้าจ้าจ้าบ่หลายเขาก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆนี่จ้ะเขาก็ออกลูกออกอันนี้ มาแล้วเขาบ่หลาย
โทษค่ะปลูกไว้นี่เฮาเฮ็ด
นี่จ้านี่จ้า
เฮ็ดเกษตรย่อมๆนี่เฮาเฮ็ดได้โดนปานใดแล้วจ้ะ
จ้า เฮ็ดมาได้ ถ้าเอาแม่เขามานี่ได้เดือนแล้วลูกเขาพ่อออกมานี่ก็เดือนแล้วจ้ะ ได้เดือนได้2 เดือน
แล้วแหนแดงแหนแดงได้บัดนี้
แหนแดงวันที่ 10เดือนวันหนึ่งหันเดือนยังวะ แหนแดงวันที่ 10บางหัน นั่นแหละเอามา แหนแดงวันที่ 10เอามาวันที่ 10เดือนยัง
กันยา
กันยาบอกนั่นละ บาทนี่
เดือนนี้เดือนตุลา
นั่นละ กสิพ่อเดือนเนาะเพราะว่าแหนแดงนี่เอามาแล้วให้หอยกิน
ท่านได้ขายบ่แหนแดงนี่
บ่เพราะว่าให้เฮาให้หอยหลาย
โอ้ฮะ
เฮาให้หอยหลายกว่าเพราะว่า
เออ
ส่วนมากเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เห็นว่าเป็นผักอีหยังจังซี่นะ
โอ้
ขอแหน่จากไฟจากหยังหลายสินะ
โอ้คนเพิ่นนั้นบ่รู้ว่าแหนแดงนี่ มันเป็นจั่งใด
แม่นเขาบ่ทันได้รู้ว่ามันเป็นผักอีหยังไทบ้านเฮาเออเป็นผักอีหยังว่า
เออ พันธุ์ผักอีหยัง แล้วมีประโยชน์จั่งใด
เออ บัดนี้ให้น้ำแน่อันนี้น้ำแน่จังซี่นะนี่ล่ะมีผักนี่มีจังซี่ล่ะ
นี่ละเราก็เฮ็ดไป
น้อยๆย่อมๆนี่ อันนี้เห็นบ่ทอกันว่าเบิ่งดูสวนธรรมศาสตร์เลี้ยงเขาใช้ธรรมศาสตร์
อืม
เลี้ยงหอยเดือนหนึ่งธรรมศาสตร์ อันนี้ธรรมศาสตร์เนี่ยเอาเขามาลงธรรมศาสตร์เขาจะใหญ่กว่าเขาจะใหญ่กว่าเลี้ยงใส่ดินเขาจะใหญ่กว่าเลี้ยงใส่ไผ่ยาง
โอ้
เพราะว่าเขาอยู่ในดินเขาจะใหญ่ เขาจะเป็น
มันจะเป็นธรรมชาติก็กัน
แมน
ก็อยู่ในอ่าง
เขาก็อยู่ในอ่างเขาจะหน่วยใหญ่หน่วยนั่นไว้ เดือนท่อกันแต่ว่าเขาหน่วยใหญ่ไว้
โอ้ ไหแตกไหหยังก็มีประโยชน์เบิดพี่น้อง
ไหแตกไหมุน
มีประโยชน์เบิดเนาะ
จ้าเฮ็ดตามภาษาเกษตรน้อยๆ
เกษตรน้อยๆ
เกษตรน้อยๆแม่กับลูกบ่อยู่บ่เซา
เราอยู่กับลูกอันนี้เป็นต้นอีหยังนี่จ้ะ
อันนี้ต้นนั่น ดอกกระเจียวจ้าเจียวโคกกระเจียวป้าบ้านเฮาน่ะจ้า
โอ้ดอกกระเจียวโคกเฮามาเหน็บไว้เนาะ
จ้าเอามาเหน็บไว้พอได้กินย้ำ
บ่เห็นมีที่ว่างเลยตัวนี้
เขาออก ที่กันน้อยๆที่นี่งานนี่ละ ที่งานกลัวๆเดี๋ยวเฮียนเดี๋ยวยังอยู่ค่ะคือเทศ
อยู่เราอยู่กับลูกเราสองคนว่าซั่น
ค่ะ
FC เบิ่งเอาเด้อ เราก็มีความสามารถ
อยู่กับลูกสองคน
ปลูกพืช
เฮ็ดไป ไปหาปูหาปลา เห็นกุ้งเห็นหอยกะหยิบมา ปล่อยลง
ทีแรกก็เอามาปล่อยไว้ ลองเบิ่งติ บัดนี้มันก็ออกแม่แพร่ลูกมาก็ เอ้า ทรงมันสิไปได้ดีก็เลย ได้ยินว่า เขาว่าแหนแดง แหนแดงก็เลยซื้อมาลองเบิ่งแม่นบ่
ลองเบิ่ง แล้วสั่งมาเบิ่งจ้ะ
เฮามาเบิ่งบ่อใหญ่ทั้งพีบัดนี้ พี่น้อง คุณหอยเชอรี่แล้ว
หอยเชอรี่
คุณ
นี่
พันธุ์สีทองบ่เนี่ย
หอยพันธุ์สีทองนี่จ้ะ ซื้อมาทอเงินเหรียญบาท ทอเงินเหรียญบาทน้อยๆ เขาขายให้หน่วยละ 10 บาท เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่หน่วยละ 10 บาท เดี๋ยวนี้มาเลี้ยงได้ยังบ่พอเดือน
ใหญ่ละ
เอามาจาก 10 บาท ซื้อมา 100 เขาให้ 10 หน่วย บาดนี้เดี๋ยวนี้เขาโตใหญ่ซ้ำนี่มีไข่แล้วพร้อม
โอ้
ใหญ่ไวอยู่
ใหญ่ไวอยู่เนาะ
แล้วก็บ่ค่อยตาย
ก็กินพืชนี่ละ แหนแดงนี่ละเตี้ย
แหนแดงก็กาวให้กินแน่
แล้วก็กินต้นผงชูรสแด่ กินผักบุ้งนำแน่
ผักบุ้ง
เศษอาหารนี่ก็แม่นบ่เนี่ย โอ้ เศษอาหารนี่ก็
อันนี้ใบผักนี่ก็แม่นจ้ะ ใบผักอันกาดขาวเขาน่ะจ้ะ กะหล่ำเนี่ยเดี๋ยวมาให้กินเขากินตอนแลง
ใบผัก เศษผัก
อาหารของเขานี่ให้กินตอนแลงจ้ะ
เออ
เขาสิบ่ให้กิน ถ้าเฮาลงไว้กลางเว็น มันเป็นกลิ่นเป็นหยังเขาจะบ่ค่อยกินดี เขาต้องเอาลงในระยะ 5-6 โมงแลง เขาสิกินให้เบิด ฮอดยามมื้อเช้ามาเขาก็สาวหนี เขา
อันนี้บ่อใหญ่นี่
อันนี้แหนแดงเนี่ย แหนแดงหัวก็เอาเขาลงมา ยังบ่ทันได้พอ 6-7 มื้อแล้วพี่น้องเนี่ย
เขาก็ใหญ่ของเขาจังซี่ล่ะติ
เขาก็ใหญ่ของเขาซ้ำนี่เนี่ย เอาลงบ่พอนั่นเนี่ย เอาลงบ่เต็ม เอาลงน้อยๆ เพราะว่าเอาออกมาจากพุ่นเนี่ย เอาลงน้อยๆ
แสดงว่า
บ่เต็มเนี่ย เอาลงบ่เต็ม แต่ว่ามื้อนี่ มื้อที่ 6 นี่ล่ะ มึงสอง มื้อที่ 6 หัวก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ ยังบ่เต็ม
อันที่มันเป็นเขียวๆนี่มันเป็นอีหยังนี่
ไป
นี่เขียวๆนี่ น้ำปุ๋ยบ่
โอ้ย น้ำมันขี้งัวจ้ะ เอาขี้งัวมาใส่ เขาแช่น้ำขี้งัวไว้แล้ว บาดนี้จะเอามาลงก็เลย เอาน้ำขี้งัวเทลง มีขี้งัวกับดินปนกันจ้ะ เอาลง เอาเขาลง อันฝุ่นเจ้ายัง บาดนี้อัน เอาน้ำขี้งัวที่เขียวๆเนี่ย เขาเป็นขี้งัว เป็นฝุ่น อันนี้แปรงไม้ตากแดด แดดร้อนๆ ไปทางแดด <laughs> นี่ ดอกบัวมาลงให้ซื้ออันนี้สิเฮ็ดแปลงเลี้ยงหอยขมจ้า
โอ้นี่สิเลี้ยงหอยขม
จ้าสิเลี้ยงหอยขม
เฮ็ดบ่อใหม่
เฮ็ดบ่อใหม่แต่ว่าเก่าลงเนี่ยกิโลนึงนี่ละประมาณกิโลนึงเสียวลงให้เบิดทุกอย่างพุ่นน่ะเนี่ย เฮ็ดบ่อใหม่
นี่แหละบ้านช่องหม่องเราอยู่ก็ได้พี่น้องเฮาอยู่จั่งใดเฮาก็สามารถเฮ็ดได้
อยู่ข้าง <laughs>
<laughs>
ที่ อยู่กับน้อยๆแคบๆนี่นะจ้าพี่น้องอ้อยดำอ้อยเพิ่นเอามาเฮ็ดยา
อันนั้นมันอ้อยยังอ้อยดำบ่หั่น โอ้เป็นยาได้
จ้าเป็นยาได้ มาปลูกมาเฮ็ดไว้ เดี๋ยวไปใส่กะมีแนวกินนะเล็กๆน้อยๆตามประสา
เฮ็ดไร่ใส่นาบ่จ้ะ
บ่จ้ะเพราะว่าบ่มีนะบ่มีไผพาเฮ็ดมีอยู่แต่กับลูกจ้ะ
โอ้อยู่กับลูกสองคน
บ่ได้เฮ็ดจ้าอยู่กับลูกสองคน
โอ้
หาปูหาปลาหากินตามประสา
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง FC เราก็อยู่ของเราจั่งซี้ล่ะ
วิถี พื้นบ้าน
เราก็อยู่รอดอยู่แบบบ้านๆหาอยู่หากิน
อยู่แบบบ้านๆ
หาปูหาปลาได้หลายก็ได้ขายแม่นบ่
จ้ะ แม่น
ได้หลายเราก็ได้ขายคันบ่ขายเราก็เฮ็ดเป็นปลาส้มปลาแดกไปจั่งซั้นแม่นบ่ค่ะ
ได้หลายก็ได้ขาย ปลาแดก ปลาแดกก็ได้ขาย
ปลาแดกก็ได้ขายปลาแดก
เมื่อวานนี่ก็ไปขายอยู่ถังหนึ่ง20 โลก็ได้พัน
โอ
ก็พอได้ใช้
้ ขายโลเท่าใดจ้ะ
ปลาแดกนี่โลละ70 บาทคันเพิ่นเอาหลายเขาก็ลดให้เพิ่น
ปลานี่คือเราบ่ได้ซื้อคือเราไปยกเองแม่นบ่
จ้ะ จ้าเขาไปหาธรรมชาติถ้าเขาไปลงบัตรลงหยังสิกะ
เราไปหาจากธรรมชาติ
มากะปลาสดกะโลละ50ปลาขาวปลานิลกะไปเอามาเบิดนั่นละแต่ว่า
มีผู้จ้างไปเกี่ยวข้าวดกกาดำนาก็ไป
มักไป ไปจ้าไป ไปเบิด
งกขึ้นมาบ้านเราก็มาเฮ็ดซุมื้อนี้ล่ะดูแลซุมื้อนี้ล่ะแม่นบ่
แม่น กลับมาค่ำกะเฮ็ดค่ำ มาเว้นกะเฮ็ดเว้น อยู่จั่งซี้ละ
บ่ทันได้ขาย
เริ่ม มีคนต้องการคนเห็นเขาก็ต้องการอยู่จ้ะแต่ว่าเขาอยากได้ไข่อยากได้ผลให้มันลูกเขาใหญ่ให้หยังได้ผลได้หยังอยู่
โอ้ เราก็เลยยังบ่ขาย
ยังบ่ขายยังหวงไว้อยู่เดียวเนี่ย
ยังหวงอยู่เพราะว่าเพิ่นเราหัวก็เริ่มเฮ็ด
เออเริ่มได้ 2 เดือน
หัวก็เริ่ม ได้2 เดือนฟังเอาเด้อพี่น้อง
จ้ะเพราะว่าลูกเขาหัวก็ท่อโปรตีนโปรมือ
ก็มีคนต้องการอยู่เนาะ
ป่านนั้นคนก็ยังต้องการ
ค่ะพี่น้องแฟนเพจ แฟนคลับแฟนช่อง ก็ขอฝากไว้ แม่ บัวใยห่วงว่าซั่นว่า
จ้าจ้า
ผู้ใดต้องการบักหอยพันธุ์ สีทองบักหอยเชอรี่
อันสีทอง กำลังเริ่ม
เราเพาะไว้แล้วอยากได้พันธุ์ไปปลูกจั่งซี้ไปเพาะจั่งซี้ ก็มาเอานำเราได้ขายโลเท่าใดจ้ะ
เอ้า
ขายโลเท่าใด
เขาขายเป็นหน่วยเป็นน่าจะคันว่าธรรมศาสตร์เขาขายโลละ60
ขายเป็นหน่วยบ่
บาทจ้ะ
หอยเชอรี่น่ะ
จ้าสิเซอรี่นี่เขาถามซื้ออยู่นี่เขามาขายว่า60 บาท
โอ้
แต่ว่าเขาก็บ่มีขายเขาเพราะว่า ไปดูบ่แพ้เฮาบ่ได้มาจั่งซี้นะแต่ว่า
เพราะว่าเรากำลังขยายเพาะพันธุ์อยู่มันยังบ่ใหญ่
แม่นเฮาอยากได้พันธุ์มัน มาซุมเป็นลูกมันก็บ่ทันใหญ่
แล้วแหนแดงนี่เด้ถ้ามีผู้สนใจอ่ะเราสิขายเป็นกิโลกิโลละเท่าใดจ้ะนี่
เอ้าที่ไปเอามาก็โลละ100ว่าซั่นค่ะ
โลละ100เราไปเอามาจากหม้องอื่นนั่นบ่
จ้าจ้า จ้าเฮาไปเอามาโลละ100เพิ่นขายให้เฮาแต่ว่า
บัดนี้
มันก็สิขายอยู่ในระยะ คันมันมีก็สิ50 60ไปหาเพิ่นนี่ล่ะ
เออ ต่างซื้อต่างขอไปนี่ล่ะติ
แม่นต่างซื้อต่างขายเขาก็ต้องขายแพง
<laughs> ขายพออยู่ได้
ขายพออยู่ได้พอได้กินพอได้เลี้ยงลูก
เออพอได้เลี้ยงลูกเด้อ FC ผู้ใดสนใจเด้ออยากได้บักหอยเชอรี่หรือว่าอยากได้แหนแดง
พอได้เลี้ยงลูกน้อย ค่ะ
ต้องการก็มาติดต่อ แม่บ่ใหญ่นี่ล่ะ
จ้า
เราก็อยู่นี่ล่ะบ้าน ดงเจริญ หมู่16
จ้า
ตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญเฮานี่ล่ะจ้า บ้านเราก็อยู่ข้างโรงเรียนน้อยนี่ล่ะ
ต้องการอยู่
มาติดต่อสอบถามต้องการปลาแดก ผสมปลาแดกหรือว่าหน่อไม้ถุง จั่งซี้
มีเบิด
แล้วก็มีจ้ะแล้วก็มีเบิด เราบ่ได้ซื้อแต่ว่าเราหาเอง
มีเบิด บ่ได้ซื้อหาเอง
<laughs> ค่ะ
จ้ามีเบิดพวกหน่อไม้ส้มปลาแดก
ค่ะ
ปลาส้มนี่ก็หาได้ก็เฮ็ดหุ่นหน่อไม้ส้มเป็นขวดบุญ
นั่น หน่อไม้ส้มเป็นขวดก็มีขายขวดเท่าใด
หน่อไม้ส้มก็ขวดน้อยก็10 บาท20 บาทขวดน้ำเฮาน้อยๆอะจ้ะบ่แพงค่ะหาเอง
สิมีอิหยังฝากแฟนคลับแฟนช่องบ่
โอ้ยก็ ว่า เฮ็ดลงไปจังซี่ก็ให้นั่นแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
ก็อยากสิขอฝากเนื้อฝากตัว
จ้าฝากเนี่ยฝากตัวแน่
ฝากนี่ล่ะถ้าแฟนช่องแฟนคลับ สนใจอยากได้หอยเชอรี่
จ้า
หรือว่าหอยจุ๊บเอาไปอ่อมกิน
จ้า
หรือว่าจะเอาหอยเชอรี่ไปเลี้ยงหรือว่าเสี่ยวเพชรอาหารแปรรูปต่างๆสิ ก็มีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังบ่หลายเพราะว่าเพิ่นกำลังเริ่มเพาะแต่ว่าลูกน้อยๆมันนี่หลายอยู่
จ้า
ลูกน้อยๆมันน่ะ แล้วก็ผู้ใดต้องการอยากได้แหนแดง ก็มาติดต่อเราได้
กำลังเลี้ยงกำลังเลี้ยงพี่น้อง
ขายตั้งแต่เริ่ม50 บาท20 บาทไป
ขายเบิด
ต้องการเท่าใดขายเบิด
เออขายตามนี้ตามเกิด
ขายตามมีตามเกิด พนันละวาน่ะ
ขายตามนี้ตามเกิด
จังซี่ล่ะพี่น้องเอ
หากินคือเขาไปหาเพิ่นนี่ละ
้ย นี่ ชีวิตคนเฮา อยู่ไปเฮ็ดไปกินไป เฮ็ดไปตามประสาบ้านๆเฮานี่ล่ะได้สิบได้หาไปเนาะแล้วก็สู้ได้อยู่ได้สู้ๆเด้อ
จ้า
สู้ๆ
สู้สู้ตัวสู้มาอยู่ได้จักปีแล้วเนี่ย บ่แม่นหลายปีแล้วบ่10เป็น10 ปีแล้ว
อยู่กับลูกนี่นะ
จับลูกสิพอ10 ปีแล้ว
มีลูกจักคนค่ะ
มีลูกสองคนจ้าผู้หนึ่งเขาก็เอาลูกกับเมียอยู่นครพนมแล้วผู้นี้เขาก็
ยังน้อยอยู่ก็เลยอยู่นำเฮานี่ล่ะเฮาก็ดูแลไปจั่งซี้ล่ะ
อยู่กับหน่อยยังน้อยอยู่อยู่น้ำเฮานี่ล่ะดูแลไปนี่ล่ะค่อยเลี้ยงหาเข้าไป
เอา สู้
ค่อยอยู่ค่อยกินไป
สู้ๆอยู่ๆค่อยอยู่ค่อยกินไปนี่ล่ะ
จ้า
ค่ะ ค่ะสนใจ ก็ติดต่อแม่หมอใหญ่
ติดต่อ เบอร์โทรบ่
ฮวงเด้อเบอร์โทรเรา
061
061
484
484
0704
0704
จ้า
แม่บัวใหญ่ห่วงถ้าต้องการแหนแดงหรือว่าต้องการ
นี่ล่ะจ้าแม่บ่ยายห่วงจ้า
หอยเชอรี่
หอย จ้า
พันธุ์สีทองก็มีพันธุ์ธรรมชาติก็มี
จ้าหอยจุ๊บกะ
แล้วก็ หอยจูบก็มีแล้วก็ ปลาแดกเฮาหรือว่าปลาร้าเฮา หรือว่าปลาส้มปลาหมักเฮานั่นล่ะ กับ หน่อไม้ถุงก็มี หน่อไม้ถุงก็มีหน่อไม้ส้มเป็นขวดก็มีค่ะ ต้องการสินค้ามีทุกอย่าง ค่ะขายตั้งแต่10 บาท20 บาทขึ้นไปค่ะ ค่ะก็ขอฝาก แฟนคลับแฟนช่องไว้ค่ะ ถ้ามัก กะจัด ถ้าขัดกะผ่าน ขอฝากช่องน้องเมยชาแนลในเด้อจ้าเด้อ
จ้ากดไลค์กดแชร์
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่จ้า
จ้า
กดกระดิ่งการแจ้งเตือน สิบ่ได้พลาดคลิปดีๆเด็ดๆดังๆค่ะก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีนะจ้า จ้าสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อจ้า